ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะ เพราะว่า คลิปที่แล้วนะที่ลุงลพบุรี ได้ทำ คลิป ออกไปทาง YouTube นะก็ต้อง ขอบอกให้ท่านทราบด้วยว่าเป็น คลิปเก่านะที่ลุงลพบุรีได้ถ่ายทำไว้นะ นานแล้วนะนานแล้วคลิปนั้นนะ ที่ลุงลพบุรีได้จับภาพต่างๆมาประติดประต่อกันนะ เพื่อทำเป็นคลิปออกชั่วคราวกันนะเพราะว่า ช่วงนี้ลุงลพบุรีไม่ได้อยู่บ้านนะ พอดีไปภารกิจนะ ก็ตามที่กล่าวไว้นะว่า หลายวันนะ จนกว่าจะกลับนะท่านก็คงจะได้ชมคลิปปกตินะเรียงลำดับไปเหมือนเดิม สำหรับสมเด็จองค์นี้นะที่ลุงลพบุรีนำ มาทำ คลิปให้ท่านได้ชมกันนะเป็นพระสมเด็จที่ลุงลพบุรี ใช้แขวนคออยู่นะติดตัวตลอดนะ ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ปลกโพนะ หรือว่าเม็ดโพนะ เป็นเม็ดโพเก้านะเม็ดโพเก้าก็คือ ท่านได้ขึ้นสมณศักดิ์เป็น สมเด็จนะก็คือ249ไอ้2407นะโทษทีนะ ก็อย่างคลิปที่แล้วนะลุงลพบุรีได้นำ ภาพวิดีโอเก่านะที่อยู่ในเครื่องนะนำออกมา ให้ท่านได้ชมไปนะก็เป็น คลิปที่ลุงลพบุรีได้ถ่ายทำไว้และเก็บไว้ที่เครื่องนะจึงนำมาออก เป็นคลิปพิเศษให้ท่านได้ชมไปนะ บางท่านคอมเมนต์เข้ามานะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะที่บอกว่า ถ้าเป็นยางไม้นะ อายุถ้าว่ามันจะใสแบบนั้นนะอายุคงจะเป็น ล้านล้านปีนะ ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ท่านว่างั้นนะ ก็ มันก็มีหลายชนิดนะแล้วก็อยู่ที่ความเป็นอยู่ของยางไม้ด้วยนะ ยางไม้นะถ้าท่านเคยเข้าป่าหรือว่า ท่านเคยสัมผัสและเห็นความเป็นจริงนะสำหรับลุงลพบุรีนี้ ถือว่าเราอยู่ชนบทนะเราจะเห็นยางไม้หลายชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นประดู่นะต้นฉำชานะ ต้นยางนะหรือว่า หลายๆชนิดนะที่มันมียางแม้แต่ยางมะม่วงนะ ถ้าท่านสังเกตให้ดีนะ อายุยางไม้บางชนิดนะไม่จำเป็นต้องถึง100 ปีก็สามารถแข็งนะ แกร่งแข็งนะ ใสนะยางไม้บางชนิดนะ ออกสีน้ำตาลอ่อนนะสีชานะแล้วก็ สีออกเข้มๆเหมือนชาแก่นะ แล้วก็อายุประมาณ100 ปีหรือไม่ถึง100 ปีนะ 40-50 ปีก็ใสนะด้วยตัวของเขาเองนะยางไม้นะ ไม่ใช่ว่าจะขุ่นเสมอไปนะ ความแกร่งนะบอกได้เลยว่าแค่ 30-40 ปีก็แข็งแล้วนะ ไม่สามารถแตกได้นะหล่นนะ กล้าพูดแบบนี้เลยความใสเนี่ยเขา ใสอยู่แล้วนะยางไม้บางชนิดนะ ลุงลพบุรีก็ไม่ได้ระบุว่านะว่ายางไม้ที่หลวงปู่ท่านห่อนะ เป็นยางชนิดอะไรนะเพียงแต่ว่าลุงลพบุรีจะพูดไว้ว่าเป็นยางชันนะ ชันก็หมายความว่าเป็นชันยางไม้นั่นเองนะไม่ใช่ต้นยางนะ อาจจะเป็นชันหลายๆชนิดนะท่านจะเคยเห็น คนสมัยก่อนนะ นำคลั่งนะคลั่งเห็นนะ ถ้าท่านรู้จักคลั่งหรือต้นคลั่งนะถ้าท่านเคยไปหานะหรือว่าท่านรู้จักนะ แล้วท่านจะรู้จักเรื่องยางไม้ด้วยนะว่ายางไม้มันมีเป็นร้อยๆชนิดนะ ที่ใสเร็วก็มีนะที่ใสช้าก็มี นะ และความนิ่มความแกร่งต่างกันนะไม่เชื่อท่าน ไปสังเกตได้นะฮะ ยางต้นมะม่วงนะยางต้นฉำฉายางต้นคลั่งหรือต้นอะไรทั้งหลายนะ ที่เข้ามาทำเชื้อไฟนะ ท่านอาจจะไม่รู้นะ ท่านอาจจะมองไปว่า ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือตามที่เขาว่ากันนะ แต่ความเป็นจริงนะเราต้องดูความเป็นจริงนะ ต้นไม้แต่ละชนิดยางออกมาไม่เหมือนกันนะ โอเคนะก็เบื้องต้นนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะ ลุงลพบุรีก็ได้หยิบเอาคลิปเก่านะที่อยู่ในเครื่องนะนำออกมาเสนอ พลางๆไปก่อนนะเพราะลุงลพบุรีไม่ได้อยู่นะ เห็นว่ามันจะหายจากหน้าจอไปก็เลย เอาคลิปเก่าออกมา ทำส่งออกไปท่านได้ชมได้ดูกันนะ คลิปสำคัญนะของลุงลพบุรี สำหรับคลิปนี้ลุงลพบุรีก็เอาพระที่แขวนคอนะมาทำ เป็นคลิปให้ท่านได้ดูนะคือพิมพ์เม็ดโพนะเม็ดโพ9นะ เนี่ยเป็นพระยุคปลายนะตั้งแต่2407ถึง2415นะ ช่วงท่านสร้างนะเราระบุวันเดือนปีแน่นอนไม่ได้เพราะไม่มีบันทึกนะ ขอแบ่งเป็นช่วงกันเลยกันนะมันถึงจะถูกต้องนะ เพราะเป็นเม็ดโพ9นะโอเคนะชัดเจนนะ ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จ2407ถึง2415นะ8 ปีนะ โอเคเราก็มาดูด้านหลังกันนะ พิมพ์เนี้ยมวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะ ดูดแม่เหล็กแรงนะฮะบอกได้เลยนะ นี่มวลสารจัดจ้านทุกตัวนะ เป็นพิมพ์ที่ท่านสร้างขึ้นปกโพถือว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะ เนี่ย คราวนี้วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้นำภาพนะที่ลุงลพบุรีถ่ายไว้นะตั้งแต่ปี 2555 นะ เป็นภาพนิ่งนะเป็นภาพนิ่งลุงลพบุรีก็มาทำเป็นวิดีโอนะเพื่อ ออกคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะให้ท่านได้ชมความเป็นจริงนะ ที่ลุงลพบุรีได้ถ่ายไว้นะว่ามันเป็นมันแบบนี้จริงๆเราไม่ได้ตัดต่อหรือแต่งเติมใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ถือว่ามายังไงก็นำออกเสนออย่างนั้นนะส่วนมุมมองของทุกท่านได้ชมคลิปแล้วนะ การมองนะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมก็แล้วกันนะลุงลพบุรีถือว่า นำมาความเป็นจริงที่มันมีอยู่เท่านั้นนะออกมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันไปพลางไปก่อนนะ พอลุงลพบุรีกลับไปแล้วค่อยไป ดูคลิปจาก กล้องขนาด 1000x นะ ต่อเนื่องไปนะสำหรับคลิปนี้ลุงลพบุรีก็ คงจะทำเป็นคลิปสั้นๆหัวเรื่องให้ท่านชมแล้วก็ดูภาพนิ่งนะ พระสมเด็จในเนื้อยางชันนะแล้ว ให้ท่านดูและใช้วิจารณญาณนะ ลุงลพบุรีไม่ได้ตัดต่อต่อเติมใดๆทั้งสิ้นนะก็ ถือว่าถ่ายออกมายังไงก็ทำไปอย่างนั้นนะ ก็ถือว่านำมาเป็นคลิปชั่วคราวนะช่วงลุงลพบุรีไม่อยู่นะ ก็ได้ เอาคลิปเก่าในเครื่องนะมาทำ ออกพลางๆไปก่อนเพื่อให้ท่านได้ชมกันนะ โอเคนะคงไม่ยาวคลิปนี้นะลุงลพบุรีก็ นำมาเป็นหัวเรื่องนะแล้วก็ต่อด้วยคลิปภาพนิ่งนะ พระสมเด็จในเนื้อยางชันที่ลุงลพบุรีมีอยู่นะเป็นอรหันต์ธาตุนะ ทุกอย่างนะคือ แล้วแต่มุมมองของท่านนะส่วนลุงลพบุรีมอง และมีอยู่นะก็ถือว่านั่นคือพลังพุทธคุณที่ลุงลพบุรีได้พบได้เห็นและได้เจอนะ แล้วก็ได้ถ่ายออกมาแล้วก็เก็บไว้ที่เครื่องนะ จึงนำมาทำคลิป ออกให้ท่านได้ชมชั่วคราวไปพลางๆก่อนนะ จนกว่าลุงลพบุรีจะกลับที่พักนะแล้วก็คงได้ชม พระสมเด็จนะ ที่ถ่ายทำด้วยกล้อง 1000x กันต่อไปนะ ก็ เชิญชมคลิป ต่อจากนี้นะ